อ่ะสวัสดีครับผมมีคำชิปิงปองนะวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft ศูนย์จุดสิบห้าจุดศูนย์ นะวันนี้ก็ เออไม่ใช่ ไม่ใช่จุดศูนย์จุดหนึ่ง บิวสองนะครับโอเคเดี๋ยว เดี๋ยวลิงก์ไว้ข้างล่างนะฮะถ้าใครจะโหลดนะครับผมโอเคก็ เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวมันหลุดเดี๋ยวมันหลุด แม่งเหงื่อชอบออกมือโอเควันนี้ก็จะมาทำอะไรก็จะ อ่าโอ้ใจเย็นนะฮะ อันนี้ โอเค อันนี้นะฮะนี่ไงโอเคไหม ก็โอเคนะเออ นี่ไม่ได้ได้มาเยอะมาก โอเควันนี้เราก็จะทำข้างบนบ้านเรานะ อันนี้หรือเปล่าเออใช่แล้วนะครับ โอเคไม่มีผีนะฮะ โอเค โอเค มาเริ่มกันเลย โอเค โอเค ทำไมมันหมดไวจูงเบย โอ้ยังมีเยอะนะฮะ โอเคเอาให้เต็มเลยนะครับผม เดี๋ยวเสียงเกม ดังไปไหมอืมแค่นี้ โอเคไหม โอเคนะ โอเคจัดไปครับผม ก็ตกบ้านนะ นั่นไง พรุ่งนี้หยุดก่อ กำ ไม่หยุดนะไม่หยุด โอเค กำจะตกแล้ว กำ โอเคโอเค จะรู้ไหม อืม โอเคอันนี้นะ นี่ไง นี่ไงเอากำ นี่ไง โอเค ไม่ไม่เพิ่มหรอ ฟอร์จูนแล้วนะ ฟอร์จูนสามฮะทำอย่างนี้ได้นะครับผมโอเค หนึ่งสองสามสี่ โอเค แหลกนิดๆนะฮะ หรือว่าแหลกเยอะมาก บางครั้งก็ได้สองสามอันนะครับผม เมื่อกี้เรา เออ ได้เท่าไหร่วะเมื่อกี้อะ เมื่อกี้เรามาเท่าไหร่นะ ชุดหนึ่งชุดกับอีกเท่าไหร่วะ ลืมไปแล้ว น่าจะห้าสิบกว่าละมั้งเนี่ย ถ้าเอามานะ โอเค เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ <coughs> โอ้ย โอเค จัดฟาร์มซะหน่อยแล้ว โอ้ย สาว สาวชวนเข้าคอนะฮะ โอเค เดี๋ยวรอแป๊บสิเจ๊ นี่เอาเราไปหนึ่งอันก็ได้ โอ้ย อะไร อะไรมันแหลกตอนนี้เนี่ย โอ้ เหมือนแม่งกระตุกเลย วันนี้จะมาทำฟาร์มอย่างเดียวฮะ เก็บฟาร์มเก็บอะไรนิดหน่อยฮะ โอเค โอเค อุ้ย เหล็ก อ่านกัน อ่านกันทำไม ไม่รู้เหมือนกัน อ๋อ ยังไม่ได้อ่านเลยอะ ใช่ โอ้ย เล่นยากมาก โอ้ย เหล็กเนาะ อืม งั้นต้องลงอย่างงี้ อ่า เอากำ อืมหืมหืมหืมโอ้ ดีนะ ที่มีอันนี้นะ เออ อืม ได้เยอะจุง โอเค ปล่อยให้มืดฮะ โอเค โอเค โอ้โห เยอะมากฮะ โอเค ทำไมแถวนี้มืดวะ อ่ะ โอเค ปักให้ อย่างงี้ต้อง โอเค โอเค โอ้ กำ เดินไม่ไป เออ ช่วยด้วย ไอ้หนู <coughs> หืม นั่นไง มาละหนึ่งตัว ขอไม่มีคิปเปอร์ก็พอใจแหละ โอเค อยู่นั่นไปในหนู ลองชิม infinity หน่อย อ๋อ หมกทอง หมกทอง หืม <coughs> กำ โอเค อุ้ย เสียงมาเลยฮะ กำอุตส่าห์ชวนคุย ตกใจหมด กำลังอัดคลิปอยู่ครับ อยู่ครับ ใครกัน <laughs> เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เข้าใจหนูหน่อยเหอะ เอา อันนี้ลองทางนี้ลองไปทางนี้บ้าง ก็ได้ผลผลิตเยอะนะ นั่นไงก็คุยกับออฟไปดีเออ กรรม โอเค อุ๊ยแหลกสุดสุด สุดๆเลยครับ <coughs> นี่จะบอกความลับให้นะฮะ อยากรู้ไหม ว่าเวลนะฮะ เวล หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยสามสิบเลเวลนะฮะ อยากรู้ไหมทำยังไงครับผม ที่จริงมันมีถึง สองพัน ใช่ไหม อ่า ใช่ แล้วก็ ก็ถ้าเรา ก็ที่ผมได้อย่างนี้ เพราะว่า เออ อะไรอะ เอาหิน เอาอะไรก็ได้อะ เอาอะไรก็ได้ อืม เอาอะไร เอาอะไรก็ได้ที่มันโกงอะ อืม แล้วก็ลบออกไป แล้วก็เวลมันบาง น่าจะนะ ถ้าเดาไม่ ถ้า ถ้าคิด อะไรอะ อืม ก็อย่างนั้นแหละ เออ ก็เอาหินอะไรก็ได้ อืม มันจะเวลมันจะเพิ่มให้คนเดียวนะฮะ ก็สักสี่ห้าพันอะ เวลนะ มันจะเพิ่มให้เองอะ เฮ้ย ใจเย็นหน่อย ไอ้เพื่อน เฮ้ย กูหนัก หนักกับชีวิตจริงๆ หยุดหายหั่นน่ะ <laughs> ไม่ใช่ละ หยุดที่ไหนกันล่ะ วิ่งครับผม วิ่ง วิ่ง โอ้ย โอ้ย แลก โอเค โอเคนะผมก็ เดี๋ยวขอขึ้นไปข้างบนก่อน โอ้โห มีเยอะนะฮะ มันคือ ศูนย์จุดห้า ไง โอเค ก็ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ